ดูตารางเก้าช่องนะครับ ที่ให้การบ้านไว้นะ มาดูในทีละท่านะครับทีละท่าเลยเริ่มจากท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง พยายามใช้ปลายเท้านะครับ ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า พยายามทำให้ครบทั้งห้าท่านะครับท่าละหนึ่งนาทีในหนึ่งวันเช้าเย็นครับมาช่วงกันก็ได้แล้วแต่ โอเคนะครับ ต่อไปดูท่าพื้นฐานนะครับทั้งหมดห้าท่านะห้าท่าอ่ะท่าที่หนึ่ง ครับตีนเหยียบบนบอลตามองแขนสะบัด ท่าที่หนึ่งนะครับ ต่อมาท่าที่สองครับเหยียบบนบอลปัดนะครับไป ท่าที่สอง ตรงหัวตรงครับเท้าปัด ท่าที่สามครับปาดบอล ปาดครับปาด ปาดปาดจะปาดหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็แล้วแต่เรานะครับปาด ท่าที่สี่ครับท่าที่สี่ใช้หลังเท้าในการแตะบอลหนึ่งสอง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 นะครับส่วนท่าสุดท้ายนะครับฝึกการทำวีคัตครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับก็เสริมไปให้ครบห้าท่าในหนึ่งวัน ทำวันละห้าท่าท่าละอย่างน้อยหนึ่งนาทีนะครับจะได้ฝึกพื้นฐานตัวเองในการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลโอเคนะครับ ชิ้นที่สองก็คือการเดาะบอลนะครับใครที่คล่องแล้วก็สามารถเดาะได้เลยครับได้เลยมีข้องอเข่าเดาะได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่คล่องก็พยายามเดาะ หนึ่งแล้วจับ หนึ่งสองจับครับ หนึ่งจับ หนึ่งสองจับอ่าก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งสองจับ หนึ่งสองสามจับแต่ถ้าได้เลยหนึ่งอ่า สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบพยายามเดาะไปเรื่อยๆหนึ่งนาทีอย่างน้อยควรจะได้ ห้าสิบครั้งนะครับควรจะได้ห้าสิบครั้งเดาะวันละห้านาทีอย่างน้อยห้านาทีโอเคนะ